โอ้งานเข้าแล้วครับ เรียบร้อย ตกทางครับ นี่ครับหลบของขยะ เดี๋ยวเอาโซ่มามัดแล้วให้หิงดึงเลย
นั่งไปถึงก็ไปรถตกไปก็นั่ง จองนั่งเลย
Channel พี่มิวขับยังไงอ่ะ
ไหนโซ่ล่ะ อ๋อ
พี่มิวขับยังไงจมเนี่ย
โอ้มาตรฐาน
กลัวน้องไม่มีคลิปเด็ดบอก
ใช่ครับเห็นเสียเอ็กมาทำคลิปให้
เหรอ โอ้สุดลงอย่างนี้เลยเนาะ
หืม
ไม่ใช่ก็นี่น้องเจ๊จัง
ฮะ
อยากจะทำอย่างนี้ก็หลบไปทางนี้ก็
ตักดินออกเลยบอกให้แซมตักดินออกเลย ดึงไม่ขึ้นหรอก ตักดินออก โอ้กันชนครับ แย่แล้ว
มาแล้ว ลงด้วยเริ่มเขียวเริ่มเขียว
งานเข้าแล้วครับ
ไม่รู้
ตักดินออกเลย เอาดินออกดิ
ตักดินออก
พี่มิวทำไงอ่ะ
เดี๋ยวตักดินออก
ไปที่นอกเลยเหรอ
แล้วค่อยดึง
ถ้าดึงมันไม่มาเหรอ
ฮะ
ถ้าดึงไม่มาเหรอ ลงไหมเนาะ
ใช่ก็ทำอย่างนี้
<laughs> ต่อไปวิ่งเส้นนู้นเด้อ
มันจะติดเหรอ
เออ ดำอยู่กลางทางเกินรถ มันเป็นที่ของเขาเนาะ <laughs> นี่ครับสิงสายจมนี่ติดภารกิจเกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จครับ ก็เลยได้แม็กมา อันตรายครับช่วงนี้ดินยังไม่แห้งครับยังเปียกอยู่ แต่แอบข้างทางนี่อันตรายครับ นี่แหละเป็นเพราะอาฮีนี่แหละ อาฮีไม่หลบเขาเองอ่ะ เห็นไหมรถเขาตกทางเลย ไอ้ยืนเต็มถนนเกินเนาะ นี่ ตัวใหญ่ด้วย มาโซ่มาลากให้หน่อย ไม่ต้องใช้รถลากหรอกเองนะลาก ฮะ มัดเลยมัดโซ่เลย ติดไหม ฮะ
ดันมันเลยออกเลย
เปิดไหมล่ะ ฮะ
แล้วมันจะเปิด
นี่
มันหน้าได้ไหมพี่
เออ ดันมาหน้าเลย ดันเลยก็ได้ดันมา บอดันดัน
ดัน ไม่ถอยก็ฉันเปิดได้หรอ
ดันฝั่งนู้นเลย
ไอ้เล่นไงอ่ะ
เดี๋ยว ฮะ
ว่าตีนถอยคอยเลยตีนลง
เดี๋ยวนี่เจ็บอ่ะนี่
หน่วย
ติดเลย
อ๋อ เดี๋ยวจะดึงถอยหลังดูครับ แต่กลัวแต่นี่เปิดแหละ
อมก็เตี้ยอยู่ ใส่เตี้ยอยู่นุ่ม
ไปเตี้ยยัง กันเรียนเป็นใจอันนี้เลย
ว่า
โอ้ยโคกันชน
เดี๋ยวลองลากดูก่อนครับ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวยังต้องถอดกันชนนี่แหละ
มืออันนี้
เดี๋ยว ไป
เฮ้ยเลย
โอ้ เดี๋ยว
โอ้ยเป็นใจร้อนเนี่ย
เปิดแล้วนู่น แม็กมีอะไรถอดไหมล่ะ
โอ้ข้างล่างเป็นโคลนด้วย
โคลนเลยแหละไม่แต่โคลนเลยแหละ
ดึงกันไหมดึงมันปืนปัดขึ้นไปได้ไหม
ใช่ ไม่ต้องถอดกันชนไหมล่ะ
ถอด
เอา
มันงอตรง
ฮะ เอากุญแจมาถอดแล้ว เจเทเลอร์นะ
ดึงขึ้นไปก่อนเลยพี่
นี่
เปิดบล็อกไว้ตัว
ค่อยดัดเอาเนาะ เดี๋ยวไปก่อน เอา โซ่ขาดครับ ไหนขออยู่ไหนล่ะหมอ ข้างหน้าติดอยู่ข้างหน้าหลุดแล้วนะ เดี๋ยวตาม มีแต่ขี้โคลนเลยครับนี่ ถึงเลย
เกียร์เดินหน้าใส่เกียร์เดินหน้าหรือเปล่า
ไม่ต้องใส่เกียร์ไม่ต้องใส่เกียร์ เดี๋ยวเธอไปบอกสิ
ซัดใหม่เลยเนี่ย
ฮะ
ซัดใหม่แล้ว ใส่เกียร์เดินหน้า
เบอร์
ใส่เกียร์เดินหน้าบอก
เอาลากเลยไม่ต้องใส่เกียร์ ใส่เกียร์เดินหน้ามันเคยลากขึ้นนี่เนาะ เดี๋ยวลากอีกก่อน ดึงมาดึงมา เออ
อัดเลยอ่ะ วันปุ๊บเลยพี่อ่ะ
ฟันแหละเนาะ
ก็ยังว่าอยู่ทำไมเราตะกุยมาข้างหน้า
บอใส่เกียร์เดินหน้า
เออ ใส่เกียร์ด้วยหน้า
ตายตาเกียร์ตัวหน้าเป็น ตาเกียร์ตัวมูตะกรอยเป็น
พลังเลย มาปะหน้านี่
มาหน้า รอยมาหน้า แล้วทางนี่เฮ็ดจังไดมันแล่นได้บ่ล่ะ
บอแล้วไปนี่
เมื่อกี้ควันขโมงเลยอ่ะ
อ่ะเรียบร้อยครับ นี่แหละประสบการณ์ ต้องมีประสบการณ์ครับ ไม่มีประสบการณ์นี่ ยากหน่อยครับ ไม่ใช่ว่าจะไปได้ทุกที่นะครับรถหนัก ต้องดูด้วยว่า พื้นที่ตรงไหนสมควรไปหรือไม่สมควรไปครับ
ลงคลิปก่อนเสียเปรียบนะฝากทุกคนติดตามเพจที่เด็ดเมืองไทยด้วยนะครับ
ครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ